พวกเฮายังทำมาหากินอยู่ ก็ สามารถทำความเข้าใจและทำได้เฉพาะทานน่ะเนาะ <laughs> ทานกับทานให้มันถูกวิธีเด้อ ทานนี่ให้ทานเพื่อดับทุกข์บ่แม่น ทานเพื่อการเพิ่มทุกข์ ทานดับทุกข์ก็คือว่าเฮาทานให้ไปแล้วนี่ บุญ คือความสงบเย็นและก็เป็นประโยชน์หนึ่งประโยชน์ตน เมื่อทานแล้วว่างสิ่งที่เฮาทานแล้วปึ๊บก็ต้องไปอธิษฐานขออย่างทั้งสิ้นถ้าขอแล้วมันจะเป็นการทานเพิ่มทุกข์ มันดับแล้วโดยที่บ่ต้องขอ แต่ว่านี่บุญสงบเย็นแล้วเพื่อให้เป็นประโยชน์อุทิศบุญออกไปอุทิศผลของท่านเฮาเองนั่นแหละเพิ่นเลยเอิ้นว่าขอบุญนี้จงถึงแด่ ถึงแด่แด่ไผแด่บุคคลผู้เฮาสิอุทิศไปหานั่นเอง เฮาบ่ทันได้สามารถเข้าถึง คำว่าศีลเต็มที่คำว่า ภาวนาเต็มที่หรอก เฮาเข้าใจแต่ว่าทานมันเป็นของเฮ็ดได้ง่าย มีโอกาสยามใดก็มา แล้วทานที่เป็นพุทธานุสติกรรมฐานไอ้ที่เป็น จาคานุสติกรรมฐานได้คือทานโดยการดับทุกข์ เวลาเฮาทานสิ่งใดออกไปก็สร้าง เออบ่ต้องไปขอหยังนี่มันสงบแล้วเออมันจิตมันร่วมเป็นอันเดียวแล้ว ในขณะที่เฮาทานออกไปปึ๊บนี่ขอบุญนี้จงถึงแด่ปึ๊บหยุดเลยคำว่าหยุดนี่คืออย่าไปอธิษฐานขอหยังอีก เออผู้บ่เคยได้ยินได้ฟังอาจสิงงเพราะว่าความเคยชินที่เคยทานมายามใดขอนั่นขอนี่โลดขอถูกหวยเนาะอันดับหนึ่ง <laughs> ขอให้รวยขอให้ลูกเต้าเราหลานสอบได้นั่นเป็นนี่ขอให้เจ้าของเองผ่านการงานเออให้ได้ ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานั่นแหละ เลื่อนว่าทานนั่น ขอให้ทานเป็นการดับทุกข์อย่าทานเพื่อเพิ่มทุกข์ แต่เฮาเฮ็ดสามารถเอาทานนี่มาเป็นกรรมฐานได้ จาคานุสติกรรมฐานนั่นมันมีอยู่แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะว่าซั่นภาษาบ่ศึกษาหยังจักเทื่อเนาะ <laughs> เออ นึก การนึกถึงในความเสียสละออกนั่นเอง นึกถึงสิ่งที่เฮาต้องเสียสละออก ที่แต่เก่าก่อนเฮาเคยยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องของทรัพย์สมบัติที่หามาได้มั่งในเรื่องเอ่อเกียรติยศชื่อเสียงหยังก็แล้วแต่เถอะ เฮาสิยึดมั่นถือมั่น <coughs> ในสิ่งเหล่านั้นบัดนี้เฮาสละออกให้มันเป็นทานเสียว่าทั้งหลายทั้งปวงใดๆในโลกที่เฮามีอยู่นั่น เออ พ่อเลี้ยงกายอยู่ละพ่อมีที่อยู่อาศัยอยู่ละ พ่อเป็นเครื่องนุ่งห่มพ่อเป็นยารักษาโรคใดพ่อแห้งละเนี่ย ต่อไปนี้สิ่งใดที่เฮามีมีมากเพิ่มขึ้น เฮาสมควรที่จะเอาไปสละ เพื่อเป็นประโยชน์กับบุคคลผู้อื่นซึ่งมี โอกาสหน่อยก็เฮาหรือเป็นคนทุกข์ยากก็ได้ ถ้าเฮาคิดอยู่จังซี่เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐานแล้ว คิดนึกอยู่เฉพาะนี่คืออยากให้อยากซอยเหลือนั่นเองเป็นจาคานุสติกรรมฐานเอาเฉพาะที่เหมาะสมกับตัวเองเฮ็ดได้ ศีลบางอย่างเฮาก็บ่อาจสามารถที่เฮ็ดได้ทั้งเบิด โดยเฉพาะข้อหนึ่งกับข้อตั๋ว <laughs> ธรรมดา แต่ว่าข้อตั๋วนี่ก็ถ้าคนทำความเข้าใจก็ดีข้อหนึ่งคือห้ามฆ่าสัตว์เนาะธรรมดาชีวิตของคนเฮาก็ต้องอาศัยผู้อื่นซึ่งสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของกรรมอย่างหนึ่งซะ อย่าลืมว่าเป็นอำนาจกรรมอย่างหนึ่งที่ต้องมาสดใสหรือเขาก็สดใสเขาเองนั่นแหละ สดใสเขาเอง ก็หลีกเล่นบ่ได้ก็เป็นธรรมดาก็ต้องมีการฆ่าปูฆ่าปลา เพื่อเป็นอาหาร ที่นี่คำว่าโกหกนี่คือว่าโดยคำว่าโกหกศีลข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ข้อสองห้ามห้ามลักเฮาบ่ลักไปอยู่แล้วล่ะ ประพฤติผิดในกามเฮาก็บ่ประพฤติไอ้ข้อโกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินต้องทำความเข้าใจด้วยคำว่าเสียชีวิตและทรัพย์สินพร้อมมันจังสิเต็ม คือจังมันจังสิผิดข้อที่สี่โกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินจังสิผิดนอกนั้นบ่ผิดดอกคือเฮาตั๋วเด็กน้อยยันทั้งว่าผิดศีลผิดศีล ตั๋วเด็กน้อยแบบนั้นแบบนี้ผิดบ่เพิ่นว่า มีคนถามจังซี่นะ ก็ตั๋วว่ามึงอย่าไปเล่นน้ำหั่นเด้อกูเห็นจระเข้มีปลาฉลามกูเห็นอีกเงือกพระนาคใหญ่เอาสูเกี่ยวข้อสูเด้ นี่คือกุศโลบายอันหนึ่งเพื่อว่าบ่ให้เขาลงไปเล่นย่านเขาตายน้ำอันนี้เป็นบุญเป็นกุศลโดยซ้ำไปสมควรตัวขึ้นกกไม้ก็คือกันตัวว่างูได้สูอยู่เทิงหันจะฆ่ากันขึ้นไปเด้อจังซี่ เออคือแปลว่าเป็นบุญได้นั่นน่ะบ่แม่นตั๋วเด้มันบ่ได้เฮ็ดไปเสียชีวิตและทรัพย์สิน แต่ว่าก่อนโกหกนี่ทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินอันนั้นแหละ จังผิดแท้บัดนี้เพราะว่ามันมีเจตนาเจตนาในการสิหลอกลวงเอาของเขา นั่นแหละขอกินเหล้าจังซี่ถ้าผู้ใดบ่ทันงดเว้นได้จังซี่ก็อย่ากินในวัด <laughs> อย่ากินในวัดอย่าอย่ากินในงานที่ว่าเป็นบุญเป็นหยังก็ว่าไป เฮาทำได้แต่ทานแต่ว่าสามารถเอาทาน มาเป็นจาคานุสติกรรมฐานได้ พยายามที่สิว่าสิ่งใดที่เฮามีสมควรช่วยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งได้ก็ซอยโลด อย่างเช่นถ้าซอยสัตว์เฮ็ดจังใด ก็ปล่อยปลาหนาเคียงมั่งเด้ปล่อยปลาหนาเคียงมั่งแต่มันมีเกินแล้ว <coughs> หรือว่าเห็นคนเด็กน้อยอย่างสิเฮาเอาขนมให้มันก็ได้เอาเงินให้มันก็ได้จังซี่ก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานไปแล้วได้คือกัน ซอยเหลือรถเขาเบิดน้ำมันกลางทางแวะลงถามอันนั้นอันนี้นี่ก็เป็นจาค่าคือกัน <coughs> เห็นคน รถติดบ่ไปซุกรถซอยเขาจังซี่ก็เป็นจาค่าคือกันเป็นจังซี่บ่เป็นนะสละแรงกายเจ้าของเด้ออกซอยเหลือผู้อื่น สิ่งใดที่พึ่งช่วยได้ก็จงช่วยเถิดนั่น ซอยแล้วบ่ต้องไปหวังสิ่งใดตอบแทนดอกนะจังสิเป็นจาคานุสติกรรมฐานแท้เป็นการเสียสละแท้ๆถ้าไปหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งตอบแทนมันบ่แม่นอันนั้นแค่ว่าทำสิ่งหนึ่งแลกอีกสิ่งหนึ่งซื่อๆที่ซอยเหลือนี่เพราะว่ามีหวังผลประโยชน์กับบุคคลผู้นั้นเลยซอยเหลืออันนั้นบ่ทันได้แม่นคันบ่ทันได้เป็นจาค่าเด้ จาคานุสติกรรมฐานบ่ทันได้แม่นเด้อ คือเฮามาทานนี่แหละ หลายๆคน เวลาทานไปแล้วก็ ยกมือใส่หัวขึ้นบุ้ยอธิษฐานขอเอาวสันจักแม่นหยังสนั่นหวั่นไหวแต่ว่าบ่เข้าใจถ้าบ่มีผู้มาแจกแจงให้ฟังจังซี่บ่เข้าใจได้ว่าเจ้าของขอหยังเออขอผู้ขาอยู่ดีมีความสุขเด้อขอให้ร่ำให้รวย ให้เฮ็ดสิ่งใดก็สำเร็จว่าซั่นป้าโตคำว่าสิ่งใดก็สำเร็จมันหลายคักเด้เนาะ เออมันนับบ่หวาดบ่ไหวเด้กิเลสพันหาตัณหาร้อยแปดนับออกมาแล้วทับเจ้าของตายซ้ำเลยบ่ได้หยัง เพราะว่า <laughs> ความโลภมันหลาย ฉะนั้นคำว่าจาคานุสติกรรมฐานพึงระลึกนึกอยู่เสมอว่าเฮาเห็นบุคคลผู้ใดก็ตามที่สมควรช่วยเหลือเราก็จะช่วยสัตว์ทั้งหลายเราใดก็ตามเป็นหมูหมากาไก่ที่สมควรที่จะช่วยเหลือเราก็ช่วยเด้นั่นแหละเอิ้นว่าจาคานุสติกรรมฐานเอาตามสมควรกับฐานะการงาน ฐานะคือเฮามีครอบครัวมีผัวมีเมียมีลูกมีหลานเหลนหล่อนนั่นแหละ การงานกับอาชีพต่างๆที่บางครั้งมันก็มี ได้ได้ค่ามันหมายถึงอาหารสิ่งที่มาเป็นอาหารให้มันเหมาะสมกับตน แต่ว่าผู้ใด ที่นี่ที่สำคัญคือเป็นผู้มีสติในจาคานุสติกรรมฐาน ถ้ามันนึกๆอยู่นี่ สิ่ง ความคิดที่ดีๆความคิดที่บ่อิจฉาบ่ริษยาบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเลยนี่สิค่อยๆซึมเข้ามาในในจิตใจเฮาเอง เห็นอิหยังก็มีแต่เกิดความเมตตาสงสารไปเรื่อยนั่นมันสิตัดสักกายทิฏฐิหรือว่ามันสิตัดอัตตาตัวตนมันตัดมานะทิฏฐิ สินำความชุ่มเย็นภาษาใจนี่บางอย่างบ่อาจสามารถบรรยายเป็นคำพูดคำเขียนได้ แต่ว่าบุคคลผู้อยู่ใกล้นี่สิสัมผัสกันได้ว่าอยู่ใกล้บุคคลคนรู้สึกว่าเย็นๆเนี่ยรู้สึกว่าเย็นๆลักษณะนั้น <coughs> แล้วคำว่าจาคานุสติกรรมฐานมันมีตั้งหลายอย่างให้สิ่งของได้ ช่วยเหลือในด้านแรงแรงกายแรงงานได้ ให้คำแนะนำได้คือให้ แนวทางหรือให้วิชานั่นเอง ทุกคนนำไปคิดเบิ่งเด้อเฮ็ดเอาตามสมควรในฐานะของเจ้าของเองช่วยเหลือช่วยเหลือได้ช่วยไป จังว่าทุกๆคนเข้าใจคำว่าอนุสติอยู่บ่ สิ่งที่คือสิ่งที่ควรระลึกทั้งหลาย มีพุทธานุสติมั่งธัมมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติศีลานุสติเทวตานุสติเทวตานุสติบ่แม่นนึกถึงเทวดาให้เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเสกของให้เด้ หมายถึงหิริโอตตัปปะธรรมในเจ้าของเองมีความเกรงกลัวต่อบาปมีความละอายต่อบาปที่สิเฮ็ดหยังลงไปนี่กึกเข้ามาปุ๊บนั่นละเอิ้นว่าเทตาตานุสติ สิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ผิดสมควรสิข่มเหงได้สิข่มก็น่านี่โอ๊ยบ่ได้ดอกเว้ยเป็นบาปเนี่ยเศร้าล่ะแค่นี้ นี่เอิ้นว่าเทวตานุสติ นั่นแหละจังว่าอานาปานสตินี่นึกถึงลมหายใจมั่งแต่ว่าง มันจนถึงว่าอุปสมานุสติพุ่นล่ะหรือมรณานุสติจังซี่นึกถึงความตายจังซี่บ่ประมาทเวลากระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เวลาอยากได้ของเขาแห้งๆจะขาเอา โอ้ยจะมีมากก็แค่นั้นละเว้ยนี่ผู้ใดก็ตายแมงเบิดล่ะจังซี่เศร้าๆ สร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของถ้าเขาจับได้เป็นจังซั่นสิเป็นจังซี่ก็ว่าไปให้มันหยุดในการคิดบ่ดีให้มันหยุดในการกระทำบ่ดีนั่นเอง ถึงว่าถึงที่สุดแล้วก็คือว่า อุปสมานุสติ ระงับดับกิเลสของเจ้าของได้แต่เพิ่นแปลรวบว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่นเองอุปสรรคอุปสรรค คืออุปสรรคที่มันอุบัติขึ้น ขวางความสงบนั่นแหละเรียกเอิ้น อุปสมานุสติอุปสรรคทั้งหลายแหละนี่ ที่มันขึ้นมาขวางความสงบของตัวเอง คำว่าสงบของความหมายพระคนสงบดับแล้วจากอุปกิเลสทั้งปวงเนี่ยเป็นผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนินคนนี้ พวกเฮาหากได้ยินพวกฟังอยู่นี่ก็หากันยินด้วยกันนั่นแหละเนาะ บ่ถามพวกอยู่ทางบ้านนะมันสิเอออยู่บ่ <laughs> มันสิมีผู้ตอบอยู่ <laughs> เออ จังซั่นนี่แหละคือว่าอนุสติสิบซ้ำนี่เฮาก็เหลือแหล่แล้วล่ะ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนสิมีสติว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติ สติแปลว่านึกถึง เออบ่แม่นมิจฉาสติเด้นึกถึงตะกุยขาอีนั่นด่าบักนี่ขัดขวางเขาว่าให้รับมารวยเด้อันนี้มิจฉาสติให้เฮาสู่สัมมาสติ อันใดก็ได้ที่ทำให้ตัวเองสงบเย็นและเป็นประโยชน์ได้ทำไปสิ่งนั้นเองและเพื่อความหยังเพื่อความอยู่ผาสุขของตนเองและบุคคลผู้อื่นนั่นเองบุคคลรอบข้างก็ได้ความเย็นผาสุขตัวเองก็ได้ความเย็นผาสุขรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตนเองนั่นแหละทำร้ายผู้อื่นก็ทำร้ายตนเองเด้อมันบ่ได้ไปใส่มันมาหาตัวเองเบิดนั่นแหละนั่นแหละไปจังซั่นเอ้าพอ